การเจริญนกรรมฐา,านของบรรดาท่านผู้บริษัทจริงๆแล้วพระเจ้าต้องการให้ทุกคนพ้นทุกข์คือไปนิพพานแต่ว่าผลของการปฏิบัติจริงๆถ้าบาังเอิญเราไปนิพพานไม่ได้เราก็พ้นทุกเล็กคือไปสวรรค์ได้ถ้ามีกำลังใจทรงชานก็สามารถไปพรทมโลกได้ ถ้ามีจิตสะอาดถึงที่สุดก็สามารถปฏิภานได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักปฏิบัติกรรมฐานถึงแม้ว่ายังไม่ตายถ้าจิตยังต่ำเข้าถึงอุปจาระสมาธิมีความเป็นอยู่เป็นมนยกก็มีอารมณ์สงบลาบสการะก็มากเพราะลาบสการะที่จะเกิดที่เกิดจากความไม่วุ่นวายของจิต ถ้าจิตมีความวุ่นวายมากลาบก็บกลัวลาบมาไม่ได้จิตมีความวุ่นวายน้อยลาบก็บเกิดมากขึ้นถ้าจิตสงบมากลาบก็บมากขึ้นถ้าจิตไม่มีกิเลสเลยลาบมากหนะักก็ดูตัวอย่างสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเขาตักิเลสเป็นสมุทเทหานเป็นพระอรหันต์องค์แรกของโลก เขาถือว่าเป็นจอมพระาราหันเจ้ากานจริงพระพุทธเจ้าเป็นลูกกษัตริย์มีทรัพย์สมบัติมากแต่ว่าตอนจะออกมาหาพิเทศกสัมไม่มีอะไรเลยมีม้ามาตัวหนึ่งกับมีนายชนะคนหนึ่งนาที่สุดม้าก็ตายแต่ชนนะก็กลับพระพุทธเจ้าก็ทรงมีผ้าหนุ่งหนึ่งชดุดผ้าห่มหนึ่งชดุด แต่ต่อมาเมื่อมนรนลุ่มเบสเสมาทั้งผู้ดียาณแล้วอันดับแรกโดยเจ้าพิบิสัยก็ถวายพระเวรวุัหมหาวิหารรายคานับจํานวนหลายสิบโกดนี่เพราะอะไรเพราะว่าพระุทธเจ้าบ,บทกีเลสแต่ต่อไปเขาถวายวิหารแต่หลังๆหลังหลังเป็นราคาไปสิบสิบโกดโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิหารของนงวีสายขา ผ้าพื้นหนึ่งมีเพื่อนสาวก็บอกว่ามีผ้าอยู่ผื้นหนึ่งราคาสองแสนจะหาบรณะอยากจะปูในวิหารนั้นนวิสาขาก็บอกว่าไปปูได้ถ้าผ้าพื้นไหนมันราคาจั่มกว่าพื้นนี้ให้เอาขึ้นมาแล้วก็บูทับไปตัวแทนเป็นนะว่าเพื่อนหญิงคนนั้นมีผ้าราคาสองแสนตำลึงกะหาวนณะเท่าหนึ่งตำลึง หาที่ปูไม่ได้เพราะผ้าปูแต่ละผืนเขาแพงกว่าผ้าที่เธอมีอยู่นี่กระโดงความว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับพระเจ้าก็เพราะอาศัยพระเจ้าบทจิเลสฉะนั้นถ้าความวุ่นวายของจิตน้อยารากก็เกิดมากเมื่อคนที่ปฏิบัติรรมาถานก็ต้องตัดความวุ่นวายของจิตค่อยๆตัดเล็กอันดับแรกก็พยายามตัดโลภความโลภ ด้วยการให้ทานแต่แรกจริงๆเริ่มต้นในการเจริรกรรมฐา,านก่อนที่ทำอะไรทั้งหมดทีพระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ในอุทุมบิกาสูตรเป็นพื้นฐานของวิชาาสามอันดับแรกพุระเจ้าประกอรจะภาวนาและพิจารณาทั้งหมดให้แผ่เมตตาไม่ต้งในไปในจักรวาลทั้งปวงก่อนคำว่าเมตตาคือความรัก ไม่ใช่แพได้วยใจนึกตามแบบปฏิบัติอันนี้ไม่ถูกต้องเป็นไปได้วยความจริงใจเราคิดว่าชีวิตของเราเกิดมาแล้วก็ตายความสุขของเราจะมีเกิดขึ้นได้ย่างยืนก็คือความเป็นมิตรฉะนั้นเราจะเป็นมิตรที่ดีของ,ของนกนและศัตว์ทั้งโลกคนก็ดีสัตว์ก็ดีทั้งโลกดีเราจะไม่เป็นศัตรูกับใคร <c oughs> เราจะไม่มีเวรมีภัยตใครเราจะเปที่รักของคนทุกคนและสัตว์ทุกตัวคิดอย่างนี้คิดด้วยความจริงใจตั้งใจทําอย่างนั้นจริงๆแล้วใหม่ๆมจะลืมบ้างไม่ลืมบ้างก็เป็นของธรรมดาแล้วก็ระการในสังกุณาความสงสารเราจะมีความสงสารคนและสัตว์ทั้งโลก ถ้าใครมีความทุกข์ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุขตามกำลังของเราและบริการในสามมุตุตามีจิตอ่อนโยนเราจะไม่ขาทิ่เสียไครเมื่อใครได้ดีพอยินดีด้วยแล้วก็ที่สี่เบะขาวางเฉยเราคิดอยากจะช่วยทุกคนในโลกทุกสัตว์ในโลกให้มีความสุข แต่ว่าในเมื่อเขามีความทุกโอกาสที่ช่วยเ,เรามันมีเราก็วางเฉยก่อนนี่แปลว่าเบื้องแรกของการเจริญกรรมฐานทุกคนต้องมีทรงอารมณ์ทรงพรมิหารสีจึงจะเป็นนักกรรมฐานที่แท้จริงผ้าจิตของทุกคนทรงพรมิหารสี่ไดส้สิงก็ทรงตัวสมาธิก็ทรงตัวปัญญาก็ป่องใสวิปัสสนาอย่างก็ดี จะงความว่าพรมิหาสีนี่ต้องมีอยู่ในกําลังใจขบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เจริญกรรมฐา,านไม่ใช่เฉพาะเวลาเจริญกรรมฐา,านคือในขณะใดที่เราตื่นอยู่อารมณ์เ,เราต้องทรงตามนี้และปฏิบัติตามนี้ใหม่ๆม,มันก็จะพลาดไปบ้างอะไรบ้างกับขอทธาบรมดาอยู่ในเกณฑ์ฝึกเพราะเราต้องฝึกถ้าเราสามารถจิตทรงพรมิหาสีได้แน่นอน เรื่องศีลไม่ต้องไปถามว่ามีกี่ทิขาบทไม่ขาดทุกไม่ขาดทุกสิขาบทไม่บกพร่องเรื่องสมาธิที่ปฏิบัติขึ้นชื่อว่าการปฏิบัติสมาธิจะทรงฌานได้ตลอดวันกำลังวิปัสสนาญาณจะแจ่มใสสามารถตักกิเลสได้แบบรวดเร็วอันนี้ก็พูดก็ตามแบบต่อไปก็มาพิจารณาเรื่องศีล สินทั้งหมดทุกที่ขาบทจะทรงู่ได้เพราเมตตาความรักกรุณาความสงสารทุกข้อถ้าเรามีความรักจะมีความสงสารสินทุกข้อไม่ขาดในเมื่อเรารักเราสงสารเราก็ทําร้ายเขาไม่ได้ฆ่าเขาไม่ได้สินข้อที่เป็่งสินข้อที่สองในเมื่อเรารักเราสงสารก็ขโมยเขาไม่ได้โกงเขาไม่ได้ ถิงข้อที่สามการแย่งความรักถ้าเรารักเขาเราสงสารเขาแล้วก็แย่งความรักเขาไม่ได้สิงข้อที่สี่มุสาวาทถ้าเรารักเขาเราสงสารเขาแล้วก็โกหกไม่ได้สิงข้อที่ห้าการดึงสุราเมรัยเป็นของเลวถ้าเรารักตัวเรารักคนที่บ้านแล้วก็ไม่สามารถจะดึงสุราเมรัยได้เพราะการดึงสุราเมรัยมันเลวเราไม่เลวคนเดียวคนที่บ้านเลวไปด้วยวงตระกูลเลวไปด้วย ก็รวมความวอันตับที่สองต้องเป็นผู้มีศินบริสุทธิ์สำหรับสินบริสุทธิ์นี้ไม่ใช่บริสุทธิ์เฉพาะเวลาเจริญกรรมฐานก็หมายความเวลาใดที่ยังเตือนอยู่เวลานั้นสินต้องบริสุทธิ์นี่นักเจริญกรรมฐานอย่างแท้แล้วก็เวลาต่อไปตอนนี้อาจจะเพราะเวลาในการต่อไปจริงๆเวลาที่เริ่มภาวนาและพิจรารณา ตอนนั้นทุกคนต้องระง,งับดีวอร,ร์ห้าประการนีวอรห้าประการนี้เราตัดไม่ขาดจะตัดขาดได้สองข้อต่อเมื่อเป็นพระอนาคามีจะตัดขาดทั้งหมดได้ต้องเมื่อเป็นพระอรตะผลอันนี้เราตัดไม่ขาดในช่วงนี้เราพยายามระง,งับดีวอรเป็นคราวๆดีวอรห้าประการคําว่านีวอรแปลว่ากิเลสยาที่ทำเปัญญาให้ถอยหลัง ตอนนี้ทุกคนเราต้องทบทวนความรู้สึกของตัวเองว่าเราปฏิบัติกรรมฐานเราปฏิบัติเพื่อทำลายกิเลสแต่ว่านิวรณ์ห้าประการมันเป็นกิเลสหยาบหยาบที่สุดหรือเป็นกิเลสชั้นเลวที่สุดสมุทษเจ้าจบอกว่ามันเป็นกิเลสหยาบที่ทำบัญญาให้ถอยหลงังนี่นก็หมายความว่าขณะใดที่มีนิวรณ์กวนใจแม้แต่ข้อใดข้อหนึ่ง เวลานั้นเราเป็นคนไร้ปัญญาคนไร้ปัญญาก็คือคนโง่วันห้าบรายการมีอะไรบ้างก็คือหนึ่งกามาฉันทะมีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศสองความไม่พอใจสความง่วงสี่จิตฟุ้งซ่านเกินไป ้าสงสัยในผลของการปฏิบัติการปฏิบัติก็มีหลักสูตรก็มีระเบียบรู้จักผลแต่เราไปจิตหยาบเกินไปเราเข้าใจไม่ถึงสงสัยผลการปฏิบัติมันก็เป็นิีวอลตัวที่ห้าที่ก็เลยเป็นคนไร้ผลอาการทั้งอย่างนี้จะต้องยับยั้งในขณะที่เราต้องการใช้สมาธิขณะใดที่เราจะใช้สมาธิขณะนั้นต้องยับยั้งอาการห้าอย่างอย่าให้ปรากฏขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งมโนยิทธิก็ดีคือหลักสูตรวิชาสามและปิญญาก็าตามถ้าปฏิบัติแล้วต้องระวังนิวรณ์ตัวสุดท้ายคือตัวสงสัยอย่างการเห็นภาพเราจะเปได้ก็เห็นทางตานี่มันไม่ได้มนุษย์จะเห็นทางตาไม่ได้เห็นเทวดาเห็นเห็นเทวดาเห็นนางฟ้าทมมุกเห็นทางตาไม่ได้เพราะเราไม่มีตาทิ์ ผู้ที่มีตาทิพย์ก็คือเทวดานางฟ้าหรือประมพระร่างชายท่านไปทิพย์ตาท่านก็ไปทิพย์อย่างเราเราเขาจะมีได้แค่ทิพปัจจุบุญานคําว่าทิพปัจจุบุญานแปลว่ามีความรู้สึกทางใจใครตาทิพย์นั่นก็หมายความว่าเราฝึกให้ใจเป็นทิพย์จากนั้นขอบันดาท่านพุ้บริษัทผู้จะฝึกวันนี้ต้องเข้าใจตามนี้นะ ก็เป็นว่าทบกวนกันใหม่การเริ่มต้นการเจร,ร,ริญกรรมฐานมีอะไรบ้างคือหนึ่งต้องมีพรหม,มีหารสี่และก็ไม่เช่มีเฉพาะเวลานี้นะเป็นไม่จําเป็นแต่ถ้าคนมีหารสี่จาเป็นต้องมีต้องแตลืมตาไม่จะกว่าจะหลับประการนี้สองต้องเป็นคนมีศีลบริสุทธิ์ฝุดฟองตลอดเวลา ตั้งแต่ลืมตาจะกว่าจะหลับไปกันรายการนี้สามเราจะระง,งับยิวรเป็นคราวๆอันนี้เป็นไปเวลาเวลาระง,งับตลอดไม่ได้เพราะยังไม่เป็นอนาคามีอนณาคามีก็ได้แค่สองข้อตนเราจะระง,งับเฉพาะเวลาที่เราต้องการจิตเป็นสมาธิเมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วปัญญาก็เกิด ปัญญาจริงๆมันมีอยู่แล้วจะเป็นปัญญาขั้นอ่อนปัญญาที่เกิดจากสมาธิเป็นปัญญาตะกิเลสก็มีเป็นที่นั่งอยู่ี่นี่ก็มีนักปฏิบัติรุ่นเก่าแก่รุ่นกิกก็ไม่เยอะที่มีความเข้าใจแล้วขอพูดโดยปัญญาตัวนี้นิดหนึ่งปัญญาตัวที่สูงสุดถ้าเราอ่านตามแบบก็จะมีความรู้สึกมันมากมายโดยเกิน แบบนั้นก็เขียนอย่างนั้นแบบนี้ก็เขียนนี่แต่น้นที่สุดเขาเขียนทั้งหมดลงอัดอันเดียวกันคือก็ว่าจถ,ถึงขันห้าว่าทีงร่างกายแต่นี้ถ้าเรามีปัญญากับประเภทที่กว่าไม่มีเวลามากเราต้องการเข้าถึงจุดความเป็นพระอาียเจ้าเร็วเราจะทำยัยงไงเข้าขืนไปว่าตามแบบแล้วก็เสร็จไม่จบ นึกไปนึกมาไม่ทันนึงครึ่งก็หลับไปแล้วแบบมันยาวก็ต้องถือตามหลักคำพุทธเจา้าถ้าเอาจะยาวจะยาวสักหน่อยชวิปัสนายานในะตอนนี้ไม่ใช่สมาะนะก็นึกถึงคําที่พระท่านปัณสกุลตายเวลาพระปัณสกุลนั่นคือเป็นวิปัสนายานแต่ว่าดีไม่ดีทั้งพระทั้งคนฟังมันไม่รู้เรื่องเป็นปัสนายาน ข้อแรกจะบอกว่าอดิจาวาสังคาราซึ่งแปลว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอเราก็นั่งคิดโทรศัพท์นี่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายคนอื่นก็ดีร่างกายเขาใส่ก็ดีมีสภาพไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นจากเด็กเล็กแล้วก็เป็นเด็กใหญ่จากเด็กใหญ่แล้วเป็นหนุ่มเป็นสาวจากหนุ่มสาวเป็นวัยกลางคนจากวัยคนเป็นคนแก่จากคนแก่เป็นคนตาย เมื่อมีอาการปวารร่วยไข้ไม่สบายเสมอต้องประกอบกิจการงานเต็มด้วยความทุกข์ร่างกายมันไม่เที่ยงอย่างนี้ต่อไปก็อ,อุป,ปาทาวยธรรมิีโน,โนถ้าบอกเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปค่อยคลคายจะไปหาความแก่วันหน่อยหน่อยลหน่อยหน่อยหลาย,ห,ย,ห,ยหลายวันก็แก่มากขึ้นอุป,ปาชิตวานีรุจันติเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ในที่สุดร่างกายทั้งหมดที่เกิดมาในโรกนี้มันก็ตายเหมือนกันหมดต่อมาข้อประทายจะบอกเต๋สังบูปัจโมสดโขการเข้าไปสงบกายนั่นเกี่ยวมีความสุขคำว่าสงบกายก็หมายความว่าต่อไปจากชาตินี้ร่างกายอย่างนี้ไม่มีกับเราอีกแล้วเราก็ต้องไม่มีร่างกายอย่างเทวดาอย่างนางฟ้าอย่างผมเราต้องการที่จุดต้องการคือนิพพาน อันนี้ยาวหน่อยถ้าปัญญาดีกว่านั้นนี่พูดกันทั้งด้านปัญญานตัวปัญญาถ้าปัญญาดีกว่านั้นเอาให้ย่อกว่านี้มาเันสั้นๆเขา้าตามที่พระท่านปาญสกุลเป็นตามพระบาลีว่าจิรังมุตยังกายโยเอาแค่นี้ก็แล้วกันบาลีไม่ต้องว่ามากซึ่งท่านแปลว่าร่างกายโอหนอร่างกายนี้ อีกไม่นานนักก็มีวิญญาณไปตรัดแล้วสมัยความอีกไม่นานวิญญาณจิตใจก็ไปจากร่างกายนี้แล้วในเมื่อบันตายก็เป็นวัตถุที่ชาวบ้านเขาทอดทิ้งคนตายไม่มีใครก็อยากได้เหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์เราก็ใช้ปัญญาพิจารณาว่าที่พระเจ้ากล่าว,าวีจริงไม่จริงถ้าคิดอย่างนี้เสมอๆนสุกจิตจะสงบจากร่างกาย ไม่เห็นประโยชน์ของร่างกายแต่ว่ายังในเมื่อยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ประคับประคองมันตามหน้าที่มันหิวก็ให้มันกินมันหนาวหาของอุ่นมาให้มันร้อนหาของเย็นมาให้แต่ว่าถ้ามันตายเมื่อไรนั่นดีเราจะไปสูท่ที่ทสถานที่เรามีความสุขจริงกว่านี้และสุขตลอดกาลนี่วิปัสนายาณแตนนี้วิธีปฏิบัติ เป็นนั้นว่าการเตรียมการเบื้องต้นมีพรมิหารสี่ก็ดีมีสิงก็ดีมีสมาธิก็ดีมีปัญญาก็ดีถ้าเป็นอารมณ์อย่างอ่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรมิหารสี่ก็ได้บ้างลืมบ้างเผลมั่งไม่เผลอมั่งเผลอน้อยก็ไม่เผลอสิงก็ทรงตัวมั่งเผลอมั่งทรงตัวมั่งเผลอมั่งสมาธิก็ได้บ้างเหลวไหลบ้างเลอะเลือนไปบ้าง ปัญญาก็คิดได้บ้างไม่ได้บ้างอย่างนี้ท่านถือว่าทุกอย่างอยู่ในขั้นคณิกาสมาธิแต่ความจริงทุกคนถ้ามีจิตขั้นอยู่ในขั้นคณิกาสมาธิถ้าเวลาจะตายจริงๆถ้าจิตใจที่เป็นรมสมาธิทรงอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งอนุสติมีความสำคัญคือ,คคอพุทธานุสติก็นึกถึงพระพุทธเจ้า เพียงแค่นี้ถ้าปรากฏภาพพระพุทธรูปพระพธเจปรากฏขึ้นแค่นี้ทุกคนไปสวรรค์หมดนี่กาลังวิจารเจริญสมาธิอย่างเบาถ้าทุกคนมีกําลังสมาธิขั้นอุปจารสมาธิคือว่ามีปีติมีความอิ่มใจพอใจในการเจริญสมาธิหรือปัญนาญานถึงแม้ว่าจะทรงพรมหารสี่ก็ทรงพรมหารสี่ด้วยความเต็มใจไม่ใช่จําใจอย่างข้อแรก การจะท่งสิ่งก็ส่งสิงได้ความเต็มใจการเจริญสมาธิก็ทรงสมาธ,มาธิได้ความเต็มใจแต่ว่ากําลังใจยังไม่ถึงทานสมบัติยังมีความทุ่มคื่นอย่างนี้ถ้าเวลาตายจากคนท่านบอกว่าให้เลือกสวรรค์ได้ตามชอบใจสวรรค์หกชั้นนี่จะไปอยู่ที่ไหนก็ได้เลือกได้ตามชอบใจไปสวรรค์กันแน่ ถ้ากำลังใจแน่วแน่กว่านั้นมีจิตทรงตัวเป็นฌานตายจากความเป็นปคนก็ไปเป็มรโลแต่นี้ถ้าเราฝึกวิปัสสนาญาณว่านิจาวันสังาราสังขาราขาทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ้อยก็ดีเพราะว่าจีรังวิญญังกายโยคืา่างกายนี้ไม่ชาวิญญาณก็ไปแล้วเป็นเป็นรเป็นภา,าระเป็นของที่จะบ้านเขาทิ้ง เหมือนกระท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ร่างกายไม่ประโยชน์เราไม่ต้องการร่างกายอย่างนี้ถ้าบังเอิญเวลาใกล้แย่าตายทุกขเวทนามันมากจิตใจมาน้อมถึงตรงนี้ว่าร่างกายนี้ไม่เต็มไม่ได้ความทุกอย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีกเพียงแค่นี้แล้วตายเวลานั้นไปนิพผ่านาทันทีนี่ว่ากันถึงอันนี้ส่งให้ฟังเพราะวันนี้เป็นวันพิเศษ ถ้าทุกวันสองกสิ่งถ้าวันนี้คิดว่าจะสอนอารมณ์วิญญานก็เห็นว่าไม่เหมาะกับบรรดาญาโยมพุทธศาสนใหญ่แต่อี้ต่อไปก็มาพูดถึงการมโนยิทธิเพราะเวลามันมากคำว่ามโนมยิทธิแปลว่ามีธิทธางใจอันนี้ก็ขอบอกบรรดาญาโยมพุทธริษัทราบว่ามโนยิทธิเขาปฏิบัตยิยังไงมาจากไหน คำว่ามโนมยิทธิจริงๆมาจากกรรมฐานสามกองมโนยิทธิแปลว่ามีทิ์ทางใจเนี่ยเป็นหลักสูตรวิชาสามร่วมอริญญา6หกเป็นกรรมฐานสามกองกองที่หนึ่งเรียกว่าอานาปานนสติคือรู้ลมหายใจเขาออกในกรรมฐานสี่สิบกองที่สองเป็นพุทธานุสติ ว่าขณะที่รู้ลมหายใจเขาออกครูจะแนะนําให้นึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึง่งนี่การนึกถึงพระพุทธรูปก็ดีการนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดีเป็นพุทธานุสติในกรรมฐานสี่สิบอันนี้การนึกถึงพระพุท,รพทธรูปเราต้องนึกถึงสีผ้าบังเอิญพระรูปองค์นั้นสีทองเป็นสีเหลืองเรามีความรู้สึกว่าพระองค์นี้มีสีเหลืองเวลานั้นเป็นกระสิน เป็นปิตากะสินถ้าพระพุทธรูปสีขาวเป็นโอทาเกะสินสีเป็นกระสินองค์เป็นพุทธรูปถ้านึกถึงองค์ท่านเป็นพุทธางตินึกถึงสีเป็นกระสินถ้าพระพุทธรูปเป็นแก้วใสเป็นอาโลกระสินตอนนี้ก็มีหลายคนที่ก็ถามว่าวันโนยิทิมาจากไหนบอกก็้วยนะบอกให้เขาทราบว่ามาจากกรรมฐา,านสาม สามกองในกรรมฐานสี่สิบร่วมกันคือหนึ่งอนาปานุสติคือลมหายใจเข้าออกสองพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้า 3. สามเกสินนึกถึงสีของพระพุทธเจ้าแต่ถ้าเวลาเจริญจริงๆก็ใช้กำลังขั้นต้นแค่อุปจาระสมาธิแต่ว่าพอจิตเข้มแข็งก็ใช้กำลังเข้าถึงฌานสี เอาวิธีปฏิบัติดีกว่าวิธีปฏิบัติอันดับแรกคำบรรดาญาโยมพุทธบริษัทรู้ลมไม่ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้าระนึกตามวนามาันมะเวลาให้ใจออกระนึกตามพระทะคำารรนาเมสิคำคณามะพระทะท้านก็าถามวนานมะพระทะมาจากไหนก็ตอบว่าเป็นธาตุสี่ในกรรมฐานสี่สิ ภาวนาวนามาะถะก็รวมเป็นกรรมฐานสีก่กองร่วมกันคือหนึ่งรูร้ลมหายใจเขาออกเวานาปานสติสองนึกถึงพระพุทธเจ้าพระรูปเป็นพุทธานติสามนึกถึงนึกถึงสีของพระรูปเป็นเป็นกสินแล้วก็สีภาวนาวานามาะทะเป็นธาตุสีในกรรมฐานสี่สิบคือดินน้ำลมไฟเวลาหายใจเข้านึกว่นานะมะเวลาหายใจออกน,นามาตะ วันนี้ครูจะให้ภาวนาเป็นแค่สิบนาทีพอหลังจากสิบนาทีไปแล้วครูก็จะเข้าไปแนะนําแต่ต้องว่าขนะที่ท่านภาวนาสิบนาทีนี้ยอย่านึกว่าเวลาเล็กน้อยบางมิจฉาเล็กน้อยเดียม,มันมากในช่วงสิบนาทีนี้อาจจะมีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกอาจจะคิดน่อนคิดนั่นคิดนี่ลืมภาวนาไปบ้างก็ได้ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของอารมณ์ใจที่เราคบมีบอนมานานไอ้ตัวคิดเรื่องราวเราเป็นมนีบอลพอเรารู้สึกตัวก,ก็เริ่มจับอารมณ์ใหม่รู้ลมหา้ใจเข้าจะออกภาวนาตามหลังจากนั้นเมื่อมีคนเข้าไปนั่งกลางวงหรือคนก็นั่งขนาให้ทราบว่าคนนั้นจะเข้าไปแนะนําตอนนั้นเขาญาติโยมทุกคนหยุดภาวนาท,าทันทีแล้วก็เลิกสนใจลมหา้ใจเข้าออก เขาจะได้ดำด้านธรรมะในด้านการตักกิเลสให้น้อมใจไปตามเสียงตั้งใจฟังตามเสียงเขาพูดน้อมใจไปตามขณะที่ฟังธรรมะอยู่เวลานั้นจิตจะค่อยๆว่างจากกิเลสชั่วคราวเขาเห็นว่าจิตว่างมากแล้วจะจิตที่เราเข้า่ามีความเป็นทิพย์ไม่ได้เพราะกิเลสมันหุ้มพอเมื่อจิตห่างจากกิเลสจ,จิตจะมีสภาพใสความเป็นทิพย์ก็เกิด นิ่งคำเป็นทิพย์ขอพูดนิดหน่อยคําว่าทิพยญญาณนี่ไม่ไดแปลรูปตาเป็นทิพย์แปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์คือใจเป็นทิพย์นั่นเองนี่ใจเป็นทิพย์ทิ่บรรดาญาโยงพระบริษัทได้เ็นได้ไม่เสมอกันไม่ใช่น่าไม่ใช่รูแบ่งให้น้อยไม่ใช่อย่างนั้นเป็ะน้นว่ากําลังใจสะอาดไม่เท่ากันถ้าท่านผูดด้ใดใจสะอาดมาก ่านบนนั้นจะมีจิตจะสะอาดมากแล้วก็มีความรู้สึกทางจิตด้วยจิตเห็นภาพชัดเนจนแจ่มใสด้วยจะจ่จะชัดเจนมากแล้วถ้าใจสะอาดปลางกลางจิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตเห็นภาพไม่ชัดนักถ้าสะอาดน้อยจิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตไม่เห็นภาพแต่ทั้งนี้คอยเชื่ออารมณ์แรกอารมณ์ความรู้สึกแรกเป็นทิพมันถูกต้องเสมอให้ช่วยอารมณ์นี้ ใหม่ๆก็เป็นอย่างนั้นความรู้ความเห็นยังยังไม่มีในเมื่อครูพูดสอนก็ถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดอยู่้างหน้าบางเขาถามถึงความรู้สึกถ้าท่านที่ได้อย่างอ่อนมากมีความรู้สึกแต่ไม่เห็นภาพท่านที่ได้อย่างกลางมีความรู้สึกเห็นภาพไม่ชัดจิตเห็นไม่ใชตตาเห็นนะท่านที่ได้อย่างเข้มข้นสะอาดมากมีความรู้สึกเขาเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ตอบตามความรู้สึกจะไม่ผิดแต่อย่าสงสัยแล้วก็ถามว่าท่านคนนั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตอบตามความรู้สึกถามว่าท่านคนนั้นแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึกหลังจากนั้นเขาจะแนะนําให้ท่านไปพระจ,จุลามุานีเจิียสถานซึ่งตั้งอยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงเป็นที่นวัตสการของเทวดาและกรม หลังจากนั้นที่มีใจเข้มแข็งพอเขาจะแนะนำให้ไปที่ที่นิพพาน